สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 469 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆ พระราคาเบาๆ มาแบ่งกันอีกแล้วนะคะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอสภาพสวยเดิม สวยเดิมนะคะ วันนี้จัดมาถึง2เหรียญนะคะ สภาพสวยเดิมทั้ง2เหรียญค่ะ เดิมๆนะคะ ด้านหลังเป็นพอปลอนะคะ ค่ะ สวยเดิมทั้ง2เหรียญนะคะ น่าใช้น่าเก็บสะสมค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ที่เจอก็จะเจอแต่เหรียญไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เหรียญอยู่รวมๆกันนะคะ มีการ ถูกันสีกันนะคะทำให้เหรียญไม่สวยนะคะ แต่2เหรียญนี้รับประกันได้เลยนะคะว่าสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ สวยเดิมก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะ ถ้าท่านใดรับ2เหรียญจะอยู่ที่400นะคะ เก็บได้เลยนะคะ กับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนื้อเงินครบ6รอบ ปี 2537 สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ต่อโค้ดด้านหลังนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อคูณนะคะ ครบ6รอบนะคะ สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มสิงห์บุรี อายุครบ70 ปี ปี 2528 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะคะ สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโล ใบขี้เหล็กวัดกำแพงแสน เนื้อทองแดงไม่ทราบปีสร้าง สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะคะ สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหัวโตหลวงปู่ทวดเนื้อเงิน วัดสำเภาเชย ไม่ทราบรุ่น ไม่ทราบปีสร้าง สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ ก็สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะคะ หลวงปู่ทวดออกวัดสำเภาเชยนะคะ สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเคน วัดเขาอีโต้ ปราจีนบุรี อายุ 108 ปี ปี 2510 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ส่วนมากก็เจอแต่รูปถ่ายกับที่มีไซนะคะ แต่นี่เป็นเหรียญของหลวงพ่อเคนนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเคนวัดเขาอีโต้นะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญเนื้อเงิน วัดพระธาตุเขาเจ้า ปี 2534 ชลบุรี สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะคะ เหรียญก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ สภาพก็สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญเนื้อเงินนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูอาจารย์สุนทร วัดโคกเพาะ ปี 2535 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระครูอาจารย์สุนทรวัดโคกเพาะนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนครปฐม เหรียญเงินขวัญถุงนะคะ สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญเงินขวัญถุงนะคะ เจ้าของเดิมก็ใช้มาซะเต็มที่เลยนะคะ แต่ก็ยังเห็นหลวงพ่อนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเตวัดสามงามนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 150 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดอุทัยปี 2533 บูรณะอุโบสถวัดขุนทิพย์อยุธยา สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดอุทัยนะคะ สภาพดีสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์เชื้อหนูเพชรวัดสะพานสูงปี 2516 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะคะสภาพดีสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องจังหวัดเชียงใหม่ปี 2518 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สิมนะคะวัดถ้ำผาป่องสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูล108 ปีวัดบูรพารามปี 2538 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะหลวงปู่ดุลค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อวิบูลย์วชิรธรรมวัดคฤหบดีสงฆ์วัดท่าพุทราปี 2515 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะแต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อวิบูลย์วชิรธรรมนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดพรหมรังสีปี 2516 สภาพดีนะเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะด้านหลังนะคะคงติดกาวไว้กับอะไรสักอย่างนะคะนี่ค่ะสวยเดิมนะคะสำหรับด้านหน้าค่ะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตวัดพรหมรังสีนะคะปี 2516 สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อน้อยพิมพ์หน้าเสือเนื้อทองผสมไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหล่อเก่านะคะ ก็เก่ามากแล้วก็สภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อเก่านะคะหลวงพ่อน้อยพิมพ์หน้าเสือเนื้อทองผสมไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะถ้าท่านใดชอบสะสมพระเก่าๆก็จัดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชหลังอกเราเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ เก่านะคะสำหรับเหรียญนี้ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่เลยนะคะสำหรับเหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะสำหรับเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะเก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนหลังกุมารเนื้อว่านสบู่เลือดหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทพร้อมเลี่ยมเก่าพร้อมใช้สภาพเดิมๆค่ะนี่ค่ะเดิมๆเลยนะคะเป็นพระในบ้านพระเก็บพระสะสมเลยนะคะก็เหมามาฝากเพื่อนๆและทุกๆท่านนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะหลังกุมารนะคะสภาพสวยเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหล่อนาลีพันหลัก อุดผงเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ค่ะอุดผงใต้ฐานนะคะ เก่ามากเลยนะคะพันหลักนะคะสำหรับนาลีนะคะนาลีพันหลักค่ะ ก็เดิมๆเก่าๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับ พระหล่อนาลีพันหลักนะคะอุดผงเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ค่ะสภาพดีนะคะถ้าท่านใดทราบที่ทราบรุ่นก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกระจายอุ้มพุงเก่าไม่ทราบที่สภาพดี นะเก็บน่าบูชาค่ะนี่ค่ะสภาพดีนะคะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าก็จัดเลยนะคะสำหรับพระสังกระจายอุ้มพุงองค์นี้นะคะองค์ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยนะคะก็ถือว่าใหญ่นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเก่าๆเดิมๆไม่ทราบที่และไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น แหวนปอกมีดเนื้อทองเหลืองไม่ทราบที่เก่าสภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะค่ะเก่ามากเลยนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆก็จัดไปเลยนะคะค่ะสำหรับแหวนปอกมีดเนื้อทองเหลืองไม่ทราบที่เก่าสภาพใช้วงนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะหลังสกปี 2544 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะนี่ค่ะด้านหลังจะเป็นสกนะคะ สวยนะคะตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐานค่ะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับ หลวงปู่ทวดนะคะเตารีดนะคะเนื้อโลหะหลังสกนะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปาฏิหาริย์หลวงปู่ศรีสุทโธรุ่นมหาลาภหนุนดวงป่าคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีปี 2560 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะมีใบคาถาให้เสร็จเลยนะคะ เหรียญสวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมเลยนะคะกระไหล่ทองเต็มค่ะอยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะน่าใช้น่าบูชามากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญปาฏิหาริย์หลวงปู่ศรีสุทโธนะคะรุ่นมหาลาภนะคะหนุนดวงสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์วัดเขาหวายจังหวัดระยองปี 2566 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้ลงยาเดิมๆค่ะเห็นไหมคะ สภาพเหรียญก็อยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะไม่ถูกอากาศเลยนะคะสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนะคะหลวงพ่อสิงห์วัดเขาหวายจังหวัดระยองนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญจตุคามรามเทพรุ่นปีมหามงคลปี 2550 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นจตุคามรามเทพนะคะ สวยมากเลยนะคะ เหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดจตุคามรามเทพ รุ่นบูรณะหลักเมืองนะคะ เหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจตุคามรามเทพ รุ่นปีมหามงคล ปี 2550 เงินไหลมาวัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารนครศรีธรรมราช สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ ศิลปะสวยมากนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนะคะ รุ่นเงินไหลมานะคะ วัดมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานกรรมการวัดบางกะสอน รุ่นหนึ่งปี 2555 สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ องค์นี้ก็สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ แบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ต่อโค้ดกับตัวเลขใต้ฐานนะคะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อปานกรรมการวัดบางกระสอนนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดรวยรวยรวยวัดบางไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ปี 2560 สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ ออกวัดบางไทรนะคะ ตอกโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ สวยจริงนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดรวยรวยเฮงเฮงวัดบางไทรนะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรกระไหลทองลงยาวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะด้านในก็จะมีชื่อหลวงพ่อแล้วก็รุ่นนะคะหลวงพ่อโสธรประทานพรนะคะสวยมากค่ะ เห็นไหมคะเหรียญด้านในก็สวยเดิมนะคะลงยาค่ะเห็นไหมคะ กระไหลทองลงยาสวยๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะกระไหลทองลงยาสวยพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะองค์ต่อไปจะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นพระชุดรูปหล่อหลวงปู่ทวดหมื่นยันรุ่นรวยหายห่วงวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ชุดพิเศษทอดกฐินตอกโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ1ชุดจะมีด้วยกัน2องค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในกันค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ที่กล่องก็จะแจ้งให้ทราบเลยนะคะแล้วก็จะมีรูปหล่ออีก1องค์นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดหมื่นยันรุ่นรวยหายห่วงนะคะวัดช้างให้นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะเดี๋ยวเรามาชมรูปหล่อกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะจะเป็นรูปหล่อลอยองค์แบบนี้นะคะนั่งบนฐานนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะองค์นี้จะเป็นตูดกวงนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆค่ะเดี๋ยวจะมีอีกองค์นะคะองค์นี้นะคะนี่ค่ะองค์นี้ก็จะมีอุดนะคะแล้วก็ตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะสวยทั้งสององค์นะคะองค์ก็ค่อนข้างที่จะโตนะคะไม่ใช่องค์เล็กนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะรูปหล่อชุดนี้นะคะ1ชุดมีด้วยกัน2องค์ชุดนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ450ได้หลวงปู่ทวดถึง2องค์เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะก็จะเป็นตะกรุดถักเชือกรงทองหลวงปู่คุ้ยหนองไผ่เพชรบูรณ์นะคะ ที่ดอกตะกรุดนะคะก็จะมียันอักขระนะคะเห็นไหมคะพร้อมรูปหลวงปู่คุ้ย ซองเดิมๆนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะซองเดิมๆจากวัดเลยนะคะเครื่องรางของขลังหลวงปู่คุ้ยนะคะ น่าใช้น่าบูชามากเลยนะคะสำหรับตะกรุดถักเชือกรงทองหลวงปู่คุ้ยนะคะ พร้อมรูปภาพแล้วก็ซองเดิมๆดอกนี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดิมๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระชุดเนื้อว่านดำหลวงปู่ทวดก้าวหน้าวัดช้างให้ วัดอัมพุวราราม จังหวัดปทุมธานีค่ะ ค่ะสำหรับ1ชุดชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 9 องค์นะคะ เห็นไหมคะ 9 องค์ 9 พิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สภาพสวยเดิมทุกองค์นะคะ ถ้าท่านใดรับชุดนี้ไปนะคะ รับรองคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ชมกันชัดๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะ น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ สวยสมบูรณ์ทุกองค์เลยนะคะ สวยค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ คุ้มสุดสุดคุ้มเลยนะคะ ก็จะมีองค์กลางเป็นองค์ใหญ่1องค์นะคะ นี่ค่ะ เดิมๆนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ1ชุดมี9องค์นะคะ ชุดนี้นะคะ ออกวัดอัมพุวรารามนะคะปทุมธานีนะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ 450 ได้ถึง 9 องค์นะคะ จะเก็บไว้ใช้เอง เก็บไว้มอบเป็นของที่ระลึกของขวัญก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ ค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมพระแล้วติดใจชอบใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ